ลองมาดู NBU รังสิตคลองสามมอแล้วในโคตรคูลลองมาดู NBU รังสิตคลองสามมอแล้วในโคตรคูลลองมาดู NBU รังสิตคลองสามมอแล้วในโคตรคูล North Bangkok University ชื่อเนี้ยของจริง
ทำบ้าอะไรของนายเนี่ยโต๊ด ทำแบบนี้มันมากเกินไปแล้วนะ เรายังต้องทนอยู่ในล่าแห่งส่วนนี้อีกนานแค่ไหนอะโต๊ด
ใครรู้บ้างไหมว่าเล่นเกมบ้านยังไง
กูเคยเล่นเกมนี้มาก่อน เกมนี้มันเล่นไม่ยากหรอก คนที่ได้รับการ์ดเป็นหมาป่า จะต้องปั่นให้คนอื่นไม่รู้ว่ามันเป็นหมาป่า
เขาเล่นเป็นป่าอะไรวะ ถ้าไม่มีป่าก็ไม่ต้องขับไปรถอะ
โลกมันก็แบบนี้แหละ
พามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
หากเอ่ยถึงเครื่องเล่นอย่างตู้คีบตุ๊กตา เชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยหรือได้ลองเล่นกันมาบ้าง จุดประสงค์หลักที่หลายคนยอมควักเงิน 10 บาท ก็เพื่อหวังตุ๊กตาอันแสนน่ารักมาครอบครอง
จุดเริ่มต้นของการเป็นสปาอบโอ่งนั้น เกิดจากมีชาวบ้านทิ้งโอ่งไว้ แล้วเกิดการเสียดาย ทางชุมชนจึงมีการดัดแปลงนำโอ่งนั้นมาเจาะรู แล้วทำเป็นโอ่งอบผิว
ทอดมันปลากาย อาหารไทยที่ใส่เครื่องแกงผสมลงในเนื้อปลา โดยทำการตำเนื้อปลาให้เหนียวคล้ายกับลูกชิ้นใส่น้ำพริกแกง ให้มีรสเผ็ดและหอมกลิ่นสมุนไพร ใส่ถั่วฝักยาวหรือถั่วพู
ถ้าช่วงนี้นะครับเราจะใช้เป็นแค่บางตัวเท่านั้นครับจะเลือกที่เสียงดังๆเสียงเพราะๆหน่อยนะครับแต่ว่ารุ่นเก่าๆเนี่ยเสียงมันจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเพราะแล้วก็ดีดยากอะไรอย่างนี้เราก็เลยไม่
ประเพณีลำพาข้าวสารนี้มีที่มาว่าอย่างไรบ้างครับ
อ๋อมีที่มาก็ว่า วัดที่จะต้องทอดกฐินก็ต้องชาวบ้านก็ต้องไปรับผ้าข้าวสารเพื่อเอาข้าวสารแล้วก็เอาสิ่งของที่ได้มาถวายวัด
บางที เราอย่าไปติดภาพในสังคมมากว่าส่วนใหญ่จะเห็นลำมอญ มอญลำอยู่ในงานศพซะอย่างเดียวนะครับก็ ดั้งเดิมเขาลำ ในราชสำนัก
นิเทศของเราคือ CA ไทยหนังภาพยนตร์ที่คือมีเฮห้องสตูกล้องครบครันแต่กันทุกทีบอกเลยว่าโคตรมัน